สวัสดีครับ คลิปนี้ผมสิพาไปเบิ่งตัวฮาครับ <laughs> มาไถปลูกอ้อยครับ นี่ก็ครับ หลายคนก็สิงงว่าเป็นหยังผมคือบ่สวัสดีตอนจบครับ คือว่าเมมผมนี่มันเต็มตอนนั้นนะครับ มันเต็มแล้วมันตัดไปเองเลยแหมครับ ครับ ท่านผู้ชมก็ต้องเข้าใจเนาะครับ เป็นไงครับฝีมือเพิ่น โอ้ย จักเข้าบ่เข้า เพิ่นเอาอย่างเดียว มันคือเป็นจั่งซี้ครับนี่ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับ เพิ่นบ่ตั้งหางครับ แต่ว่าถามว่าก้อนขี้ไถมัน ก้อนขี้ไถเสมอกันบ่ ก็เสมออยู่ครับ เดี๋ยว นี่แหละครับ เพิ่นม้างคันนาครับ เพิ่นม้างคันนา แต่ว่าเพิ่นบ่ตั้งหางครับ ได้ตั้งหางอยู่วะเนี่ย ได้ตั้งหางอยู่วะ ได้ตั้งหางอยู่วะเนี่ย โอ้ มันคือเก่งแต่ว่า ขนาดมือใหม่ม้างคันนาได้เสยเนาะ ผู้ใดมาม้างให้คันนาน่ะ ผู้ใดมาม้างให้ <laughs> โอ้ มันบ่เข้าครับ มันบ่เข้า เดี๋ยว ขออนุญาต ถือดูเฮ้ย
แน่เนาะ
ถือดู
นั่นเนาะ
ตั้งหางเพิ่นใหม่ก่อน หางคือบ่ตั้งหางอ่ะ เอาคือบ่ถ่าย
อีกแล้ว
ถ่ายทำไม
เอา บ่ได้
ถือเท่าที่พอดีอันนี่
ไป เบิ่งดู หม่องใดก็มีแต่จระบี
ใช่เลยเพิ่นอัด
ฮะ อันเด้ หม่องกันสปริงกันข้างหลังหั่นน่ะ
เอา ขัดน็อตเข้า มากล้องสิถือเอง เอามาถ่ายเบิ่งเนี่ย นี่สิถ่ายคลิป โอ้ มีฮอดการพกกระติกน้ำมาเว้ย เดี๋ยวเอาไปให้ ผมสิพาไปถามลาวครับ ลาวเป็นหยัง มาซื้อได้มาตั้งหางให้เพิ่นซื่อๆ ต่อแต่ ก็บ่หาออกไป เดี๋ยวผมจะไปถามตัวห้าครับ เอาโรงเรียนม้างมื้อใดเนี่ย ม้างมื้อใดเนี่ย เมื่อวานนี้ ใส่ผู้ทางเข้าบัดนี้ มีไฟอยู่วะเนี่ย เป็นหยังคือบ่ตั้งหางกว่า เป็นหยังคือบ่ตั้งหาง <laughs> ฮะ มันก็บ่เข้าแล้วตั้งจั่งซั้น เป็นไถลองเบิ่งเนี่ย ม้างจักมื้อคันนาน่ะ ม้างจักมื้อ ม้างจักมื้อคันนา ตัวห้าครับตัวห้า <laughs> โอ้ สีเพิ่นดีครับ มีฮอดปั๊มน้ำมัน มีฮอดปั๊มน้ำมัน มีฮอดอันนั้นเว้ย อิหยังเกาะ
เกี่ยวฟาร์มกบบ่
มีฮอดฟาร์มกบครับ มีฮอดปั๊มน้ำมัน เลี้ยงงัว เอารถไถอีก โอ้ เพิ่นดูครับ เพิ่นดู ตัวห้าเฮา <laughs> ครับ เพิ่นเฮ็ดไปให้หนึ่งแล้วครับ คลิปนี้ผมสิลงมื้ออื่นนะครับ คลิปนี้ มาตอนบ่ายครับ มาตอนบ่าย ตอนช่วงสิค่ำบ่าย 3 นี่แหละ เอาครับ เดี๋ยวไปลองเบิ่ง เอามาจับกล้องดูเต้ย ผมลืมเอาแนวตั้งกล้องมานำครับ นี่ครับเป็นตั้งหางของผม มันปรับลงเลิกหลายที่สุดครับ เอาเต้ย มาถือ ย่างนิ่งที่สุดเด้อ ย่างเอาแม่ ย่างตามหลังสิไปเลย ย่างตามไปเลยแม่ เอาแก้มือดู ได้เฮ็ดให้มันสั่นได้
ตึ๊กตึ๊กตึ๊กจังซี่แหละ
เออ ใช่ เฮ็ดเอา เต็มเร็วแท้
บ่ได้เต็ม
เต็ม
เด้ ไอ้บอย
มันยกล้อคุยห้ากิน
อย่างอ่ะ
ได้ โอ้บ่แม่นยกล่องไว้เตย
เอา
บ่แม่นตั้งหางยกล่อง
เมมเต็มสองรอบละ
เอาสต็อปยังเนี่ย พอระดับ